แม่สงค่ะแม่สงพี่น้องผู้ปันแฮงห้งไปเซงแมบเดี FM 99เา่ะกูกกูกนกูติกตางตําหมตางเซงค่ะเเมื่อในเป็นวันที่1เดือนธันวาคมป2521ในตอนรายการเซงข่าวตมเมืองเฮาค่ในวันเมื่อในและหางแฮนข่าวงาละลายโหที่ตมาปืนเผาลัดในปันพี่ๆน้องๆเฮาหน่ค่ะออนตาซุนในทีออนพี่น้องค่ะมาด้วยเงาลายที่ตางปอดเวงแสนวีอีก1วันหนค่เนาะ อาคาทีตัอปอดเวงแสนวีในกอึกมานไปยีเงินกลางเวงแสนวีเข้าป้อแหมก้นแกดคนโหในคว่าวซึ่งมานอันเอาห่มลมตียีเงินเวงน,นวีก็1เมาเลาเสียวและเข้าทุบป้อแหมก้นหนุ่มเจ้าห่านแกดคนโหเจ็บเหลือแห้งในคออ ปลงเป็นอันหนเป็ียนเมื่อวันที่28เรือนธทนเกาเปียซอเฮียน๙เอยามกลางไหนซึ่งมันอันไปเอาห่มลมเยงเงินเมียมมาซิปวเยปา่าในเวงแซนวีเจดอนลาเซวเมืองได้ปอดห้องนั่นเมาเหล่าเ,าเสี่ยวและข้าวกว่าดีใน่านเก็ดขนโหอันเปิดไหวนายเยเงินนั่นยาวป๊าบแกมทุบป,ป่อเอาตินปิดใส่เจ้าของ่านก้นหนุ่มเก็ดขนโหนั่นเป็นลายกัมไหนคะออ ซึ่งมานั่นเลอเสทุบป,ป้อปิดใสกวยย่อมกาปายยอกกองขนนอหลอกเงินใสเทียงวันไหนอ่อลองซึกมานเข้าห้านป้อทุบเหี่มมั่นใจนั่นขนอมั่นใจไหนก่อนเลยเตรียมเลยเตรียมลรีกปืนเพกว่าดีเนอร์ชีชยลมีเดียออนไลน์เสียวและผู้มีปุนพรนตับมานแสนวิย้อนให้ขึ้นหมอดแดลองเตรียมตาวเจอนั่นเลค่ะกวนปืนตีสืบลานเนทียงว่า ยามไว้วันขนาะตัวผมมีปุ้นพรมาแผ่วที่เฮือนมันใจเสียวแลย้อนตองป่านให้หมอด8อันไล่เตยมต่างไว้ที่เนื้อออนไลน์ปอยาวก็เตใส่แต้นปันว่าไหนกวยกาว่าอําไปใส่แต้นสังในะคะะก้นหนุ่มอันถูกซึกมารปิดปอทบแหมนั่นค่ะเป็นก้นเก็ดคนโหหาลิงนาเฮินเป็นก้นหนุ่มซื่อๆยโย,ยก่อนนึงย้อนประวัติซึกมารแหมมันใจเสียวแลยาเหลียวในโก็อํปอาปอคะลยินี ดีนก็อําป้อใครไปไร่ลีเจ็บเจ็บกนๆกนไหวไหนคะอ๋อข่ะคอมมวนในกรก็เลยปึงอิงเอามาดีห้องการข่าวผูดโดยฮอกออกไว้คะ่ะลูกดีนในเสียเอาและกําในฮอกคาเดอออนพี่น้อกคะมาถมด้วยแทงลองหนึ่งข่นเนาะข่าวเงาวเกี่ยวกับเลยลองในเมือ,องคมตมในคานะในก็เชร่เทดผู้แกมโตข่มลมออกซาสูจิญาตีวาจังไหน ชรีแท้แลตั้งเปียบเพียวหน่ายผู้ออนโฮจุ่มเอาห่มลมสุนโตต่อซาสูจีนั่นญาติซึกมาติงยอบเมื่อวันที่21เดือนธันวาคมปี2521เถูกเอาเรื่องลยหมายมี505ว่าจังไหนไว้หลังเซอซาซูจีญาติยาวไล8เลินคัเนาะผู้กยมโตมันตั้ง2กจังญาติกว่าเมื่อป่นมาคัเนาะที่ห้งหรือเซามีติอันมีติในปีต่อนันว่าจังหนังไหน ก้นในเปิ้นตีก็อนนึงลั่นในว่าาอํญาติเมื่ออ่องซานญาติซึ่งมานปล่อยคาอยู่ที่ห้องลือเซาผู้หับการคนตีนี่ปีต่อไว้เสียวและไปต้วยขาไว้ยามเหลียวเตกอสึกมานแน่ว่าขาในกับสืบก้องไก่ลอยลงปองจึงพร้อมหอมเจอจาดลงปองจึงกาโจแอนยูจีเนสก็เป็นแกมจอมหานจ่อวินทุนห้องการฝ่ายเพียวเมยลองก่อการหายก็เอาเลิงวันในออ เมื่อปี2015ปาติโกยง NLD อันออซาซูจิออนโฮอองเปปังเลิกตังออซาซูจิขึ้นเป็นผู้เกื้อกลุ่มจึงเมืองก่อห้องการพ่องลงฝ่ายในเมืองส่งจุ่มปลิกคึกดอนตะเอาห่มลมศูนย์โตมะนางมาจุ่มปลิกนั่นค่ะแกมผู้ก้อนปลิกเปพีโอนายออนโฮโเชลีแท้ซ้ํเลยมอยู่จ้อมออซาซูจิเ อยู่เซ้าเหมือนก้นในเฮือนเหลียวกันค่ะเนาะออซานซูจีออกข้าวตางกว่าในเมืองนอกเมืองจังไดก่มันนั่งไหลกึกจอมหอมไปตาเสวะไหนะอิงเนอร์เชลี่แทดญาติในเสอยู่ที่ก้นเฮือนมันนั่งว่ามันนั่งอํากับสืบมาตางเฮือนพอครึ่งหน้ายาวในออออซนซูจกซึมาิงยบนานเมอวันที่1เดือน2520เปนผายดอานาวันเมืองมาต่อถึงวันมือโอในออ ออค่ะคอมุอนในกอเลปุ่งอิงออกมาดีหองการข่าวพูดโดยฮอกออกไห้ในคาลูกดินในเสียวและก็ในเฮาคาเดอ่อนพีนอคะมาถ่มด้วยขันน้ามันขเนมื่อเมลียวในกออําโววาเฮย่าคะนะขันน้ามันขันเงินตกขเนขันกุนขันกูเจะเจอคืนหมดในคะนะเฮาคามาถมด้วยข่าวง่าโหนอียนึงค่ะขันน้ามันจากคืนก้นเมืองไตทบตั้งอย่าเผิดต่าใจโลดใจกาว่าจังไ๋ ได้เข้าตั้งวันสองวันค่ะเนาะหางเรือนเซตเทมเบอร์ปี2อ2 1นาในมาขันน้ำมันเคิงจากกึ่งกลางปุงคืนแฮ้งเจ้าปั๊มน้ำมันกำพองถึงตีป้อนไหลปีกอึดหาน8ก้นเมืองใต้ทบดั้งอย่าผดตาใจโลดใจก้าในค่ะอ๋อเมื่อวันที่30เดือนธทนเก่าปีสองเห็นอันเงื่อนตอลาคืนหน1ดตอลลาน์ไสองเห็นเจปากปลายป้ยอและ เย่าแลในค่ะขันน้ำมันโหลดกาน้ำมันจะในขณะคืนวาคืน์นในค่ะอ๋อในวันที่สามสิบนั่นขันน้ำมันทาสีหนึ่งปุ้งตลําในขค้นถึงหิ้มหาแสนหนึ่งลิตรในอยู่แก่สามหมื่นแปดถึงสี่หมื่นในค่ะน้ำมันติดเสีวซ้ำในหนึ่งลิตรในหนึ่งเหงจ็ดปากเปียแลก้นเมืองกว่ามาใจโหลดกาหยาบจ้าหันน้ำมันหมังหันกอซัมปอแเลยปิกอึดเย่าในอ๋อ นังลาง,ง่เมืองซูค่ะเนาะลาเนติพดแต่หกว่าปานวันมืเมริโอในกว่าให้กว่าหน้าเจ้าในกออนกันขี่โลดขี่ก้ากว่าขะอกคันน้ำมันคินกอหยาบใจเยาะคากําในดิดแมงก็ในหนตาก,กินกล้วยสมาพอหยาบเยาะน้ามันซ้าคืนเทียงจึงในในโคก,ก่นกอคืนเป็นอันหยาเผิดกินใจแตๆค่ะว่าไหนค่ะ จ้าห้านขายน้ำมันกำนำทาสาวาย้อนเปว่าขันเงินตอลละอำนิ่มก็เปิงหนึ่งกวนเมืองกำพองอำยุ่มยำมั่นใจเนื้อเงินมานก็เปิงหแลขันเงินจังลดยอมลงขันก่นจังเลปงขึ้นสูงไหนคะออจคอนเจ้าสนเว้งลาเซียวลาติพุทธอกว่าอย่าผิดกันคะออสั่งเป็นไรไหนสั่งเป็นจังไหนกว่าข้าวยาวได้ก่ออำงายอค่ะ เดีว่าตั้งนอกอ้อยกอปลอยลวนเยาอ,อกต่น้ำมันหลดอ่อนตั้งเยาอย่าว่าน้ำมันหลดคะละน้ำมันกินกอคืนโมดเยาะพ่องย่ามือเหลวหนในค่ะจหอแจดเจ้าห่านปัม๊มน้ำมันตีสีปลาติโฟต์ฮอกวาขันน้ำมันกอหนึ่งวันเลยหนึ่งวันคืนอยู่ติกต๊กเนาะเมื่อว่าในคณะหนึ่งเปป่าสี่ถึงห้าเซนเปียะเพราะว่าเข้าค้าขายอันเก่าเยาในต่เตซื้อขึ้นอันใหม่ าดได้ขายเมืุ่กจังนั้นขนาดเนาะคันมันก็ป้อมเลยขึ้นเกลางมันเหาค่ะตาดดกว่าซื้อมาขายก็หยาบเทียงแลจังว่าและยังไว้กํานึงว่าไหนอ้อในวันเมื่อในค่ะเนาะคันเงินมารลงแฮงค่ะเมื่อเลืป้นค่ะันเงินมาร100,000ในและเงินไทยหิม2เหงวัดยามพองต่อเหลวเงินมาร100,000และเงินอเมริกันมอก53ดอลลาร์ แลงเงิ่อนไทยผัดเพ่งขันซื้อขันขายในมอกหเห็ 1, 7, 8, นเจดปาก5าสิบาทในค่ะอเพราะว่าคันเงินต่อลาคันน้ำมันคืนกอขันค้ำคืนจ้อมย่ำเหลวในไหนขันค้ำหนึ่งเกียรปุงคืนถึง2่าวแสนปลายย้าในะคะ่ะข้อมูลอันหน้็็เลยปึงอิงเอามาทีห้องการขาวพดได้ฮอกออกไว้นะค,ะค่ะออ๋อค่ะ ถอมขาวถอมขาวง้าวลองเงินลองต้องลองขันน้ำมันจน้ะแน่เอาโลใจซําเปาะโหงปอ้อโตคั่นเนาะเพรว่าเฮาขามาตวยขันเงินตกในคั่นนะโตตั้งลุมฟ้าก่อขันเงินในมันตตขาวก้อยกว่าเมืองเฮาแต่ก มันตกแห้งเหลือเสษต่างตีต่างตังต้งต่างวันต่างเมืองนั่นขณะนะก็เพราะว่าเมืองเฮ้าคันในเหลือเสวาเา่าเฮ้าข้าวโบทบปัญหาลองตั้งเป็นโควิด1ิคเกเขนาะนป้ายมักมีตกเยาวในวันเมืองเฮ้าขาก็ซ้ํา้สุกซักๆแทงให้ในนั้นขนาเนาะเอาขาเข้าขาเต็มาด้วยขันเงินเมืองในขนาะขันเงินเมือนในกาหือเพราะว่า1น0 0 0แสนในะาแต่แแกๆเงินแข่อยู่3ามปหยวนในขะออ ันในพัดเพ่งคณะ,ะตั้งสื่อตั้งขายคะ่ะเพราะว่าปีน้องฮอคคาก่อนแลกเต้ในแต่ก็มันก็ได้มีรองแลกลายอยู่ในข่อาอเพราะว่าเป็นเงินวาดซ้ำหน0 0 0แสนในแต่แลกลายเงินไทยอยู่1นึ่เหงืบปากเกว่าจังไหนคะ่ะคันค่ําได้ก่อน1แกบ20,000แไปในข่าวนล้วเนาะค่ะเงาไล่ยมือเหลวก็เป็นไว้เฮ็ดไหนยินชมกูก็ค่ะเอาย้อนสู้ให้อยู่หรีกินวันรอดเพชรกันเสกําคานเนาะ